ลูกเสือสำรองทุกคน จะนำบทเรียน เนื้อหาวิชาเรียน ไปใช้ได้ในชีวิตประจำวันของตัวเอง และขอให้ การเดินทางไกล และการเข้าร่วมกิจกรรมฐานต่างๆ ของลูกเสือสำรองในวันนี้ ให้เกิดความสนุกสนาน ได้รับความรู้ และที่สำคัญให้ลูกเสือทุกคน
เอาทีเจเร็วๆครับข้ามมาครับ
โดนครูป้ายหน้าบอกเลย
กองห้าก็เป็นกองของน้องทีเจ วันนี้ น้องทีเจมาเดินทางไกลลูกเสือสำรองตอนนี้หน้าขาวเลยมีผู้กำกับอยู่ข้างหลังนะคะ คอยดูแลเด็กๆ
ใครมาเดิน
นี่
เลยโอ้โห
โอเค กองห้าเหนื่อยไหม กองห้าสู้ไหม สู้ไม่สู้ เหนื่อยเราไม่เหนื่อย เมื่อยเราไม่เมื่อย เราเดินไปเรื่อยๆ เราไม่เหนื่อย เราไม่เมื่อย เฮ้ นี่น้องทีเจได้ลงมาที่บริเวณทุ่งนาแล้ว นี่กับเพื่อนๆ
โอ้ดูไง
ตอนนี้เด็กๆเดินลงมาแล้ว เราจะไปเข้าป่าแล้วตอนนี้ผ่านบริเวณทุ่งนา พี่ทีเจ ไหวไหมครับ
พอไหวอยู่ครับ แต่ว่าตอนนี้แสบขามากเลยตรงนี้
เหนื่อยไหมคะ
เหนื่อยครับ
ตอนนี้ก็จะเดินทางกลับไปกินข้าวเที่ยง กองห้าสู้ไหม
สีเหลืองอยู่ไหนเนี่ยอ๋อเจ็บขา สีเหลืองเป็น ครูครับครูว่าหยิกผมอ่ะ
ล้มตรงไหนเลิก โอ้โห ไม่เป็นไรครับ ลูกเสือแข็งแรง